สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้หวานใจจะพาไปกินร้านมุมอร่อยนะคะ อยู่ที่ศรีราชานี่ละจ้า ไปกันเลยค่ะ ถึงแล้วจ้า ร้านมุมอร่อย อยู่ตรงข้ามโรงพยาบาลสมิติเวชจ้า มีน้องปลาตัวใหญ่มากๆเลยนะคะ โชว์อยู่หน้าร้านค่ะ ปลาในตู้ข้างในก็สวยมากๆจ้า ไม่รู้ว่ากินได้หรือเปล่านะ ปลาในตู้ เมนูก็เยอะมากจ้า มีแต่เมนูน่าทานค่ะ บรรยากาศ ดี
Yeah, you can go.
มากๆเลยจ้า บรรยากาศร้านริมทะเลก็สวยมากๆเลยค่ะ ถ้ามาช่วงเย็นๆน่าจะดีกว่านี้นะคะ จะไม่ร้อนมากค่ะ อันนี้คือที่นั่งคือเยอะมากๆเลยจ้า แดดก็จะร้อนนิดนึงนะคะ อันนี้เดินโชว์ที่นั่งรอบให้ดูนะคะ รอบๆร้านค่ะ
ร้านสวยมากค่ะ มุมอร่อยนะคะ กว้างมากเลยจ้า ที่นั่งเยอะมากเลย
You sit there, you go.
อันนี้บรรยากาศข้างบนนะคะ บรรยากาศข้างบนก็สวยจ้า ลมจะเย็นกว่านะคะ อาหารมาแล้วค่ะ อันนี้จะเป็นผัดฉ่าทะเลนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็นไก่ผัดเม็ดมะม่วงนะคะ อันนี้
Yeah. Come here
คุณชายเขาจะชอบมากเลยค่ะ
this time.
รสชาติออกเปรี้ยวนิดนึงจ้า
And
มาค่ะ กุ้งคำโตๆอร่อยมากๆเลยจ้า มากินด้วยกันนะคะ ปีกไก่ทอดจ้า รสชาติอร่อยมากค่ะ กรอบอร่อยนะคะ มาร้อนๆเลยจ้า ร้อน ลวกปากเลยจ้า
Oh, very bra.
อันนี้คือร้อนมากนะคะ กินไปก็ร้อนไปค่ะ อากาศก็ร้อนไก่ก็ร้อนค่ะ เข้ากันมากๆเลยจ้า อิ่มแล้วจ้า มาดูน้องปลาก่อนกลับนะคะ ไม่รู้ว่าปลาสายพันธุ์อะไรนะคะ สวยมากเลยค่ะ มีทั้งในตู้แล้วก็อยู่ข้างล่างด้วยนะคะ ข้างล่างก็จะลอยทวนน้ำเล่นอยู่นะคะ ค่ะ หวานใจก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ กราบสวัสดีค่ะ